โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
วันนี้พูดเลยว่าเรามีเครื่องดื่มสุดพีคสุดแปลกจากญี่ปุ่นมานำเหนอ
เฮ้ย
ก่อนหน้านี้มันเป็นขนมญี่ปุ่นไปแล้วใช่ไหม
そうです
เออ ครั้งนี้มันยังมีน้ำด้วย
นานี้
ใจเย็นมากญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นต้องญี่ปุ่นนะ
เฮ้ยงั้นฉันก็ต้องพูดแบบญี่ปุ่นดิใช่ไหม
นี่คือญี่ปุ่นเหรอ
ไฮ ไม่ให้ <laughs> วันนี้เป็นโจทย์แบบญี่ปุ่นล้วนเลย ทั้งหมดนี้เป็นของญี่ปุ่นทั้งนั้น
ใช่
จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันจ้า
เฮ้ยそれはあんたらにのことかと
ต่อกระต้อเลยเนาะ
ตกต
<laughs> ตามสไตล์ของเราเราจะเริ่มต้นด้วยอันที่แปลกน้อยสุดไปมากสุด โอเค
โอเค
อันแรก
เฮ้ย
ค่ะครับ
อย่าง
อันแรกสายแอปเปิลชอบแน่นอน
เอา
นี่
นี่ครับน้ำแอปเปิ้ล
เป็นน้ำแอปเปิลแดงผสมแอปเปิลเขียว
เฮ้ยอะ
เราอะเคยกินน้ำแอปเปิลจากญี่ปุ่นมาแล้วนิดๆหน่อยๆรู้สึกว่าน้ำแอปเปิลเขาอร่อยเพราะฉะนั้นอันนี้จะพลาดได้ไงอะ
อืม แบบว่าขวดขนาดกระทัดรัดมากนะครับ
จุ๋มจิ๋มเขาบอกว่าเป็นน้ำแอปเปิลร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อืม อ่ะ
มาลองแก้วพร้อมแกเอาให้ลงแก้วนะซาร่า <laughs> นี่หมดขวดหนึ่งแก้วพอดีเลยเฮ้ยน้ำแอปเปิลเขาสีแบบขุ่นมากดูสีดิมองไม่เห็นหลอดเลยสีขุ่นมาก
สีเหมือนยาคูนิดหน่อยนะครับทุกคน
ใช่ถ้าน้ำแอปเปิลทั่วไปที่เราเห็นตามร้านนู่นนี่นั่นมันจะใสๆเนาะมันกินไม่ได้หรอกเลย <laughs> มันเป็นยังไงอธิบายไปพี่จิน
เชื่อแล้วว่าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆทุกคนคือมันมีกลิ่นเปลือกของแอปเปิลด้วยอ่ะ
เออ
เออ
แล้วมันมีความเปรี้ยวๆนิดนึงด้วยเพราะแอปเปิลเขียวมันจะเปรี้ยวกว่าแอปเปิลสีแดงอ่ะ
ใช่แล้วรสชาติเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนแบบเขาเรียกไงอ่ะ
มันไม่ไม่มีความกลิ่นสังเคราะห์อ่ะ
เออรสชาติแบบกลิ่นธรรมชาติมาก
อันหน่อย
อร่อยมากทุกคน
อ่ะป้ายยาอีกทีป้ายแปะแปะป้ายป้ายคนนี้เลยอันนี้หาซื้อได้ที่ดองกี้ด้วยนะอืม
ใช่คือรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นของเหลวที่ออกมาจากผลแอปเปิลจริงๆ
เยี่ยม
Very good อันนี้อันแรก
ต่อไปต่อมาก็ยังคงอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้เป็นญาติกับอีแอปเปิลเมื่อกี้เพราะมันแดงๆเหมือนกัน
อ่า
เอ อนั่นก็คือจิ๊จาน
เฮ้ยนี่คือน้ำสตรอเบอรี่หรือนมสตรอเบอรี่อ่ะ
เขาบอกกันว่ามันเป็นน้ำสตรอเบอรี่ผสมนมก็คือนมสตรอเบอรี่ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองดู
แล้วสีเหมือนนมเย็นบ้านเราเลยนะพร้อมชิมมาก
โอ้มันคือนมเย็นเลยครับ
เออกลิ่นเหมือนนมเย็นบ้านเรา
<laughs> กินมันนมเย็นมาก
เอ้ยกลิ่นนมสตรอเบอรี่เลยอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
นี่ทุกคนดูสีดิเป็นสีชมพูมุ้งมิ้งสีชมพูพาสเทลมา
ให้เกียรตินี่เช้งเลยเป็นผู้หญิงกับสีชมพู
อืมนมสตรอเบอรี่ อืม
เป็นไง
มันไม่ใช่นมสตรอเบอรี่อ่ะมันเบ กว่า
จริงด้วยทุกคน
อุ๊ยมันดีฉันชอบ
คือใครที่รู้สึกว่านมอ่ะมันแบบมีความเข้มข้นหนักเกินไปอ่ะ
หนักไปเออ
นี่เลยครับนี่คือคำตอบของคุณครับ
ถ้ายกตัวอย่าง texture ให้ฟังมันเหมือนเรากินคาวพีชแลคโตอะ
เออใช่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 คาบิแลคโตประมาณนั้นคล้ายๆ
เออแต่มันเป็น รสสตรอเบอรี่เนาะ
เออเป็นรสสตรอเบอรี่เป็นรสนมสตรอเบอรี่
ใช่
อืม
มันไม่ใช่เรากินนมสตรอเบอรี่เหมือนนมวัวอะนะ
เออเออ
อันนี้มันเหมือนคาวพีชแลคโตรสสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
คือมันจะมีความหอมนมแล้วก็ความเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่นะ
แต่มันเบา
เออแต่มันเบาเหมาะมากสำหรับคนที่แบบอยากกินแบบเครื่องดื่มแบบ soft drink อะไรเงี้ยดีมากๆเลย
ดีเพราะปกติกินนมมากไม่ได้มันเลี่ยนมันหนักไปแต่อันนี้คือแบบกูได้หมด
ใช่ ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> โอเคไปไปดูอย่างต่อไปเลยทุกคน
ผลไม้ผ่านไปสองอันแล้วแต่ผลไม้มันยังไม่หมด
อืม ยังไม่หมด
ยังเหลือผลไม้อีกหนึ่งอย่าง
อ่า
นั่นก็คือน้องตะมุตะมีคนนี้
แม่
นี่
เมลอนโซดา
เขาคือน้ำเมลอนโซดา
ซึ่งขวดเหมือนขวดโซดาบ้านกูเลย
เออ และอีนี่เป็นทาสเมลอน จะไม่พลาดได้อย่างไร
เมลอนเลมอนโคล่านะครับผมชอบมาก
ล็อกอาจจะชอบผลไม้ที่มันกลิ่นหอมหอมเออ
อืม เพราะฉะนั้นฉันเลยไม่ชอบทุเรียน
ใช่ฉันก็เหมือนกันเฮ้ยแต่คนที่ชอบทุเรียนเขาบอกว่าทุเรียนหอม
<laughs> โอเคไม่ว่ากัน
เพราะฉะนั้นขอโหวต
อืม
พิมพ์มาว่าสำหรับทุกๆคนแล้วทุเรียนมันหอมหรือทุเรียนมันไม่หอม
<laughs> อยู่
<laughs> พิมพ์มาในคอมเมนต์นะมาฉันเตรียมแก้วให้ ขอไปบิดก่อนนี่น้ำแข็งพร้อม
อืม
โอ้หอมมากหอมเมลอน
กลิ่นเมลอน หอมมากครับทุกคน
กลิ่นเมลอนหอมชื่นใจไม่ใช่มะนาวหอมชื่นใจนะ โอ้โหเสียงซ่านี้ดูดิเห็นความดีดของเขาว่าเฮ้ยสีมันใสมากดูดิทุกคนมันใสจ๋อยเหมือนสไปบ้านเราเลยหรอ
ฮาตะโคเซน
คืออะไรครับ
ยี่ห้อเขายี่ห้อเขายี่ห้อเขานะครับนี่
อ๋อ พร้อมจะชิมหรือยังเรามีหลอด
โอ้โหพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ฉันให้เกียรติคุณเพราะคุณชอบเมลอนกิน
เกลียดแบบเกลียดเกลียดแบบไหนให้เกลียดเลย
น่าเกลียด ให้ ให้ความน่าเกลียด มันเป็นอย่างง่าย อะไรอะ reaction นั้นคืออะไรอะ
สดชื่น <laughs> แล้วเลียนแบบทำไมเออก็คือจริงๆแล้วอ่ะ
มันหวานน้อย
อืม
อุ้ยมันอร่อยมันเป็นไอเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นโซดากลิ่นเมลอน
เออคือมันไม่หวานมากจริง
ถ้าใครอยากกินน้ำหวานอารมณ์แบบเหมือนน้ำหวานน้ำหวานแบบแฟนตรงแฟนต้านะซ่าๆหวานๆอ่ะอาจจะไม่ชอบเพราะอันเนี้ยมันไม่ได้หวานมันเป็นเหมือนกับโซดาที่มีกลิ่นเมลอน
อืม อืม หวานน้อย
อืมหวานน้อยมันมีความหวานอยู่จิ๊ดนึงที่ปลายลิ้นอืม
แต่เราชอบนะแต่พวกเราชอบสองคน
หวานอ่อนๆอ่ะกำลังดีมันไม่หวานจนแบบโอ๊ยหวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่สดชื่นเอ้ยส่วนใหญ่แล้วเครื่องดื่มที่เราเอามาเนี่ยมันจะไม่หวานจี๊ดทุกอันเลยนะ
ใช่ใช่ไม่หวานบาดมากจากที่กินมาทั้งหมดสิ่งที่หวานสุดนะ
อืม น้ำแอปเปิ้ล
ก็คืออีน้ำแอปเปิลเนี่ยนะหวานสุดละ
อ่า อันนี้
ขนาดนมสตรอเบอรี่ยังไม่ค่อยหวานเลย
อืม
หลังจากนี้แปลกมากหยิบมาแบบไม่คิดเลยเพราะอยากรู้ว่าอะไรแฟรมันคืออะไรรสชาติเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม แต่ขนาดที่ว่ามีหนวดงอกมาจากน้ำอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
ไม่ใช่คนละ
ไม่ไม่
ไม่มี อันนั้นไม่กล้ากินเหมือนกัน
<laughs> ล้อเล่น
อันต่อไปเนี่ยพูดเลยว่ามันเป็นน้ำแต่ไม่ใช่น้ำธรรมดา
อืม
มันเหมือนน้ำเปล่า แต่เขาบอกว่ามันเป็นน้ำแร่ออกซิเจนยิบไปหน่อยมันอยู่ไกลมาก
อืม เอาเลย
นี่ดูขวดแพ็กเกจของเขาสิ มันอาจจะดูเหมือนสกินแคร์เล็กน้อย แต่มันไม่ใช่ มันคือน้ำดื่ม
เออดูไกลๆนี่ก็แบบขวดยาสระผมอะไรอย่างงี้
เออ ดูเหมือนแบบน้ำเช็ดหน้าน้ำตบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่มันไม่ใช่ มันคือน้ำดื่ม นี่ไงเขาบอกว่าเป็นน้ำดื่มที่ผลิตโดยเทคโนโลยี nano bubble จากประเทศญี่ปุ่น ทำให้มีค่าออกซิเจนในน้ำที่สูง อนุภาคออกซิเจนที่ได้จะมีความเสถียรสูง ดูดูดเด็ดดับผู้แพ้ จึงซึมซาบเข้าสู่เซลล์ร่างกายได้ทันทีที่ดื่ม โต๊ะเป็นอะไรไหมลูก ฉันอยากรู้ว่าน้ำที่กินปุ๊บเราจะได้ออกซิเจนเลยนี่มันเป็นยังไง
อืม
มาลองเท ไหนคือความออกซิเจนนะอยากรู้อ่ะ
นี่ไงที่เป็นฟองๆนั้นเปล่า
คือมันน่าจะไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรอกเนาะ
อืม
ฉันอยากซึมซับออกซิเจน ต่างอะไรจากน้ำกรองบ้านกู
แกน่ะมันแบบเป็นพวกลิ้นไม่ถึงกินน้ำแร่แล้วแบบไม่เข้าใจรสชาติออกซิเจนหรือเปล่าไม่ดูถูกน้ำแร่
อ่ะลอง
เลยเลือก น้ำกรองหลังบ้านกูเลย อ่าแล้วมันไม่ใช่น้ำแร่ราคาแบบไม่กี่บาทนะทุกคนมันเกือบร้อยบาทนะครับเนี่ย
เพราะมันเป็นน้ำแร่ไงทุกคน
อืมประมาณแปดสิบบาทโอเคแหละพวกออกซิเจนอะไรที่เขาเคลมว่ามันมีมันก็อยู่ในนี้แหละเออแต่
คือเราก็ไม่รู้อะเราไม่มีตัววัดว่าตอนนี้ออกซิเจนเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่แล้ว
เออแต่ เออแต่ว่ารสชาติแค่เหมือนน้ำเปล่าธรรมดาแค่นั้นแหละ
มันก็เป็นความสบายใจส่วนตัวละกันเออ
อืมสบายใจใช่
กินแล้วก็รู้สึกว่า ว้าว คือได้ออกซิเจน เย้
เพราะว่ามันแพง <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
<laughs> ประมาณนั้นมาดูสองอันสุดท้ายดีกว่า พูดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นพี่น้องกันอืม
พีค
ยังไม่ยังไม่เคสอีกเหรอเขาเป็นพี่น้องกันที่คล้ายกัน
พีคมาก อืม อืม
เดี๋ยวเอาพี่มาก่อน
โอเค
อ่า
ขอเชิญพับกบ
พบกับ
พับเก็บ
เทปกู
ถูกแล้ว นี
<laughs> น่
เขาคือ
ี่ hiroshima cola นี่เขาก็คือโคล่าฮิโรชิมาหรือพูดง่ายๆว่าเป็นโคล่าจากเมืองฮิโรชิมานั่นแหละ
แน่
ความน่าสนใจความ Amazing ของเขาคือเขาเป็นโคล่าที่มีส่วนผสมของชาและก็ส้มอาซากุเว้ย
เฮ้ยสุดยอด
คือเป็นโคล่าที่มีรสชากับกลิ่นส้มอ่ะถามว่ารู้เพราะอะไร
จำได้ไงอ่ะข้อมูล
ดู Google คืออยากรู้ไงว่าเขาคืออะไร
อ๋อ
อย่างนี้ต้องลอง ให้
เปิดไม่ออกวันนี้เป็นไรไม่รู้นิ้วไม่มีแรง ปานสตีไอรอน ปานสตีเหล็ก
Oh my god. Easy
อุ้ยมีควันผุดออกมาด้วยทุกคน
เฮ้ยไหนดมดมมีกลิ่นชาป่ะกลิ่นชากับกลิ่นส้ม
อุ้ย กลิ่นส้มเนี่ยแรงเลย
อุ้ยเอามีกลิ่นส้ม
กลิ่นแบบเปลือกส้มอะเนาะอย่างนี้ต้องมาเต็มตัวริน
ใช่ สีเขาก็เหมือนโคลาทั่วไปเนาะ
เฮ้ยเหมือนจะอ่อนกว่านิดนึง
เฮ้ย
นี่ไงอ่อนกว่านิดนึง
กลิ่นมันไม่เหมือนโค้กปกติ
ใช่อ่อนกว่านิดนึงจริงๆด้วยสีอ่ะ
เออปกติโค้กอ่ะจะดำปิดปีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะให้สาวกโคลาชิมก่อน
คลั่งไคล้ในโคล่ามากนะครับชอบทุกอย่างที่เป็นโคล่า
มันเป็นยังไง
มันไม่เหมือนโคลาที่เราเคยกินเลยเช้งมันมีความหอมแล้วก็แบบรสชาติเปรี้ยวกว่านิดหน่อย
มันมีกลิ่นชาจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่แล้วมีกลิ่นชาหอมชามากเป็นโคลาที่หอมชา
เฮ้ยอร่อยอ่ะ มันเป็นโคลาชาส้ม <laughs> อร่อยอ่ะ
คือมีความหอมของชาแล้วก็มีกลิ่นส้มด้วยอ่ะ
แกกินแล้วรู้สึกอยู่ญี่ปุ่น
ขนาดนั้น
มันเป็นกลิ่นแบบที่มันไม่ใช่โคลาแบบอเมริกันสไตล์ที่เราคุ้นเคยเลย
อ่าใช่ ใช่มันเหมือนเวลาเรากินพวกชาอิโตเอ็นอะไรพวกเนี้ยแล้วมันได้กลิ่นใบชามันรู้สึกแบบนั้นในการกินโคลาอันนี้เลยเว้ย
เออแบบว่ามันมีชาคือกินเข้าไปแล้วมันแบบเฮ้ยมันเป็นชามันไม่ได้กลิ่นโคลาขนาดนั้นมันมีกลิ่นชาปนๆมาแล้วก็มีความกลิ่นเปลือกส้ม
อืม อืม อืมนิดนึงนิดนึง วิประทับใจอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
ตบมือสิครับรออะไรอ่ะแต่ว่าแต่ว่ามีแต่เรายังมีอีกโคล่าหนึ่งครับที่แบบว่าน่าสนใจมากกว่านี้อีกครับทุกคน
ไม่แพ้กันเขาเป็นพี่น้องกัน
ใช่เขาแบรนด์
เขาเป็นร่างอีโวของอีนี่
แบรนด์เดียวกันอืม
อืม
ไปดูเลยว่ามันเป็นยังไง
ชาดา ดูสีดิ
นี่คือโคล่าสีฟ้า
บลูโคล่า
ใช่
หรือ
sora iro cola
ชื่อไฮโซชื่อญี่ปุ่นเขาก็ม
โซีระเนี่ยเรารู้จักดี <laughs> หมายถึงว่าโซระแปลว่าท้องฟ้าสีฟ้าอะไรอย่างงี้อ่าไม่ใช่โซโซระ
อื ม
อืม
โอเค
โอเคป่ะ
sora iro ก็คือสีท้องฟ้าใช่ไหม
อ่าใช่
อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นโคล่าญี่ปุ่นเหมือนกันจะมีส่วนผสมของชากับส้มอัสกุคล้ายๆอันนั้น
อืม เออคือดูส่วนผสมข้างหลังแล้วก็เหมือนกับขวดนี้เลยทุกคนเราก็เลยไม่แน่ใจว่ารสชาติก็จะเป็นยังไง
อืม เออมาดูกันว่าเวอร์ชั่นสีฟ้าเนี่ยมันจะต่างจากเวอร์ชั่นเมื่อกี้ที่เราชิมหรือเปล่า
มา
โคล่าสีท้องฟ้าของญี่ปุ่นมันจะรสชาติเป็นยังไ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 ง
รีบไปไหนพี่ยังไม่เปิดเลย อุ้ย
กินเป็นไง
กลิ่นกลิ่นเหมือนจะเบาบางกว่าอันที่แล้วนิดหน่อย
เออกลิ่นมันมีความบลูฮาวายเบาๆอ่ะ
ลองลินกันเลย
อีลัก
ว้า วโทษโทษ
เทยังไง
มองไม่เห็นมองหลังกล้อง I'm so sorry
ทุกคน
อืม
ก่อนที่เราจะได้ชิมเนี่ยโต๊ะเรากินไปก่อนแล้ว
ชิมก่อนนะครับ
โต๊ะชิมก่อนเลยอุ้ยสีท้องฟ้าจริงเหรอสีสวย
เอ้ย สีสวยมากเอาโหให้คุณผู้ดูดูชัด
ขอพูดดักแก่นิดนึงใครที่อายุประมาณเราจะทันเป๊ปซี่เป๊ปซี่
ๆปิ๊บซี่เลยเหรอปิ๊บปิ๊บซี่เลยเหรอ
จะทันเป๊ปซี่สีฟ้า
เป๊ปซี่บลูเออ
เออ ทันกันไหมที่มันจะมี
ล็อกทันอ่ะ ที่มันจะมีไวน์นะครับ
คุณเรียนล้นที่มันจะมียุคหนึ่งที่มันจะมีเป๊ปซี่สีฟ้ากับสีแดงอ่ะ
เป๊ปซี่ blue เป๊ปซี่ red เป๊ปซี่โกมีแบบหลายสีมากสมัยนั้น
เอออันนั้นมันจะฟ้าแบบน้ำเงินน้ำเงินนะมันไม่ใช่ฟ้าแบบนี้ก็ดูฟ้านี้ดิ
อันนี้ call back มากนะครับนี่ดูดิสีสวยมาก
อุ้ยดูสีดิมันเป็นสีท้องฟ้าจริงๆอ่ะ
อ๋อโซระ
สวย
ฉันรักเธอโซระ
ตัวอะไร
sora iro cola ลองชิมเลยนะครับทุกคน อุ๊ยมีความต่าง
มันเป็นยังไง
รู้สึกว่ามันมีความตัดเกลือแล้วก็มีแบบกลิ่นเลมอนนิดหน่อยใช่ป่ะ
เออมันเค็มกว่า
เออ
อุ๊ยทำไมอันนี้มันเค็มกว่า
อุ๊ยไม่เหมือนกันทุกคนมีความแตกต่างไม่เหมือนกับอันที่แล้ว
ฉันว่าถ้ามันเป็นทะเลอ่ะจะเหมือนมากเลย
ใช่นี่คือแบบ
เหมือนโค้กทะเลอ่ะ
รสชาติแห่งแบบ ใช่เลยสุดยอดเป็นโคลาที่แบบไม่ค่อยหวานนะ
อุ๊ยอร่อย
หวานน้อย
กูอร่อยทุกอันเลยว่ะวันนี้
<laughs> คืออันนี้มันจะหวานน้อยแล้วก็อาจจะไม่ค่อยซ่าเท่าโค้กปกติแต่ว่าอร่อยมาก
อันเนี้ยมันจะได้ feel ชาแล้วก็ส้มคือแบบเป็นกลิ่นแบบความญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะใครอยากได้อยากกินโคล่าที่มันเป็น feel ความญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะแนะนำขวดนี้เพราะว่ากลิ่นมันแบบเหมือนไปนั่งกินอยู่ในบ้านคนญี่ปุ่นอ่ะเออแต่อันนั้นอ่ะมันจะมีความบลูฮาวายนิดๆอ่ะรู้สึกปะ
อืม เออ อืม อืมเหมือนแบบไปพักร้อนอะไรอย่างงี้แบบ vacation ฤดูร้อน
เออ เออแบบกินชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
แต่ดีทั้งสองแบบครับดูลินเพิ่มแล้วเห็นไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปว่าใครจะเป็นผู้ชนะสำหรับวันนี้นะครับเครื่องดื่มที่เราชอบที่สุด
เครื่องดื่มที่เราสองคนเลือกว่าเป็น the best ของวันนี้นั่นก็คือ
ทำแตรมทำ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 แตรม
จ้า
นี่เลยน้องโซน้องน้องโคล่านะครับ
เช้งชอบ hiroshima cola มากกว่าเช้งชอบความที่มันเป็นกลิ่นชากับกลิ่นส้มของเขาอะคือเช้งว่ามันแบบมันมีความญี่ปุ่นมากกินแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโคล่าที่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ
อืม อืม จริงๆเราก็ชอบอันนี้นะทุกคนแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นโคล่าที่แบบ
สดชื่นอีกแบบ
เออสดชื่นดีแบบแล้วไม่ได้หากินง่ายๆก็เลยแบบเลือกอันนี้มาแล้วมันสีสวยมากจริงๆแบบโอ้
เออสีสีสวยมากจริงๆเช้งก็ลังเลสองอันนี้แหละ
อืม
พอล็อกจะเลือกอันนั้นฉันก็เลยเลือกอันนี้เลย
โอเคนั่นแหละครับทุกคนก็เป็นเครื่องดื่มที่เราสรรหามาทั้งหมดมารีวิวให้คุณผู้ดูได้รับชมกัน
ถ้าชอบอยากเห็นเราหาเมนูอะไรแปลกๆเครื่องดื่มอะไรแปลกๆขนมอะไรแปลกๆหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งของอะไรแปลกๆจากออนไลน์หรือจากที่ไหนก็ตามมารีวิวให้ทุกคนดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
อืม ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ฮิฮิ
ฉันแก้วฉันแก้วฉันแก้ว
นี่มันจะหมดขวดแล้วนี่ <laughs> เฮ้ยทาดโคล่าอยากลองอะไรบางอย่าง
ลองอะไรครับ เอาจริงดิ ล็อกจากสีท้องฟ้าสวยๆมันกลายเป็นสีขี้ สีน้ำล้างพู่กัน กลายเป็นสีเขียว
อร่อย
อีโคล่าสีเขียวอ่ะ
<laughs> สีโคตรทุเรศเลย